เปลี่ยนหัวเทียน
อะไรเท่านี้เลย
อันนี้เปลี่ยนหัวเทียนบ่ครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ทำไมเสร็จเร็วเมื่อวาน
อันนี้
หัวเทียนตำแหน่งของหัวเทียน
มันอยู่ตำแหน่งใดครับนี่
ฝาเวลาใส่ทำไม
มันจะอยู่ใต้
ง่ายจัง
อ๋อนี่นะครับพี่น้องครับผม
ฝานี่ครับนี่เปิดขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ถอด
Mazda2
เดี๋ยว
อันนั้นน็อตมันถอดเยอะมันแค่
ถ้าเปิดฝากระโปรงออกมาพี่น้องจะเห็นตัวนี้บังอยู่นะครับ
เดี๋ยวขันเขาสิเนาะ
เราก็เคลียร์ชุดนี้ก่อนมันจะมี
ครับผม
ไม่ได้อะไร
อ๋อจะมีชุดเคลียร์ออกไหมครับ
ต้องเคลียร์ออกครับ
อ๋อ ชุดกรองอากาศ
ยกเลยพี่เฮียเอาแก้วไหนก็ยกเลย
เราต้องเคลียร์ชุดนี้ออกก่อนครับเป็นน็อต
เอาเลยเดี๋ยว
มันจะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้
ครับผม อันนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์
อันนี้ก็พี่น้องก็พอมองออกนะครับ
มันจะมีอย่างซี่นี่จะเป็นฝาครอบกรองอยู่จังซี่ครับตำแหน่ง
ขอลูกพี่ลาเลยดีกว่าวันนี้ไป
ลาก็ได้ดอก
มัน เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวจะจัดให้
เพราะว่ามืออื่นผมก็บ่ไปแล้ว
เพราะว่าโฟวัตรออยู่อะ
ครับ บ่เป็นหยังดอกครับพี่
เพราะว่า มันเป็นไข่มันสิว่าอีก
น่าจะมองออกแล้วล่ะ
นั่นตำแหน่งมันสิอยู่จังซี่ครับ
ครับ
มันสิอยู่ใต้ตัวนี้
มันสำคัญกว่างานเหรอแล้วสิว่าแหละ
ใต้กรองครับเนี่ย ตัวนี้จะครอบกรอง
ครับ
พอเฮานั่นก็เฮาก็
ยก
ยกฝานี่ขึ้นปุ๊บแล้วก็
ก็นี่ล่ะผมแนะนำเจ้ามาเนี่ย
ตัวนี้ครับโดยเขามีน็อตยึดตัวนี้ครับ
พี่ดา
น็อตยึดเพิ่นเขาจะยึดอยู่จังซี่นะครับ
พี่ดาเราก็บ่เชื่อผม
บ่เสือบักดามบ่เสือดอก
น็อตยึดเพิ่น
เรียนสูงหมอผม
ครับ
เออ
เรียนสูง
ประมาณนี้นะครับ
ถ้าเฮาบ่เสือเนี่ยบักดามบ่เสือไปดอก
จะมีอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะครับ
เสือเด้เฮาเว้า
เราไปเฮ็ดเบิด 9,000 มาเฮ็ด
ประมาณจังซี่นะครับ
แค่เฮ็ดช่วงล่างอยู่นี่เบิดเท่าไหร่
เฮาเคลียร์ชุดนี้ออกก่อน
ก็นั่นน่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นกิ๊บล็อกครับ
เดี๋ยวไปตั้งศูนย์อีก 400
เป็นกิ๊บล็อก
ปลดล็อกออกไป
เอ้า
นี่ปลดล็อกนะครับมันจะ
เป็นว่าพี่ยาว
ค่าของบ้านหมด
ล็อกจังซี่
ครับ
ค่าของ 3,000
ออกไป เอาน็อตนี้ออกน็อตนี้ออก
บ่เสือดอกดามบ่เสือคนง่ายๆเลย
งัดฝานี่ขึ้นครับ
เพราะว่าบ่ได้บวกไง
งัดฝานี่ขึ้นเขาก็สิมีกิ๊บล็อกพวกนี้เขาคลายหมด
ราคา พี่น้องกันเนาะ
ซื้อเอา
แล้วเขาก็ ยกสามารถยกออกได้เลยครับ
พูดแห้งก็ได้ปาน
ครับผม
ก็สิเจอชุด
นั้น
หัวเทียนครับ
นี่มันบ่ครับที่เขาจะเปลี่ยนออกครับผม
แห้งก็บ่แพงดอก
อ๋อนะครับ
เมา
เมาหนึ่ง
พี่
สองเมา
แหละเดี๋ยวสองมือเด้
น้องครับคือ
เมาสองเมานี่แหละ
เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ2 ตัว
สองสามมือได้สิมั้ง
คืออยากให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ
ว่าตัวสองตัวในนี่เปลี่ยนแล้วครับ
ครับผมอ๋อ2ตัวได้บ่ครับ
สองตัวในนี่ผมเปลี่ยนออกมาแล้ว
ครับผมถอดน็อตตัวนี้2ตัวนี้ออกนะครับคลายออกแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ
ครับ ครับผม
อะไรเจ้าก็ไปซื้อ
ครับ
ลักษณะปลั๊กมันอยู่จังซี่
เจ้ามั่นใจว่าแบบ
ประมาณนี้มันว่าละ
กันไปศูนย์
จริงแล้ว
ครับ
จังซี่เฮาก็ดึงออกครับ
มันเอาอีหยังมาใส่เจ้า
กดลงแล้วก็ดึงออกครับจังซี่
มันก็ว่าของแท้
จริงแล้ว
ครับผม
บาดนี้มันสิมีน็อตตัวหนึงอยู่จังซี่ครับ
เขาบวกเพิ่มนะ
หมายความว่าถ้า 2,000 นี่เขา
น็อตจังซี่เฮาก็คลายน็อตตัวนี้ครับ
ถ้า 4,000นี่เขาเอา
ครับ
นะ
1,000 กว่าบาท
น็อตมันสิอยู่จังซี่ครับ
ครับ
เขาบวก
ปึ๊บจังซี่
เขาบวกไง
มันจะเป็นจังซี่ครับผม
ฝาน้ำยาหล่อเย็นใส่หล่อเย็นใส่หมดเลย
ก็ดึงออกเลยครับพี่น้อง
เฮาก็คลายน็อตตัวนี้น็อตเบอร์หยังน้อนี่น็อตเบอร์10บ่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเพราะว่าสตาร์ทจะเข้าอีก
อ๋อ
อันนี้นะ
มันยังบ่ ดูดเข้าไปในเครื่อง
เบอร์อะไรครับพี่ เบอร์10เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววันให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เช็คก่อนว่าเบอร์ใดเพราะว่าพี่น้องจะได้
วางข้างล่าง
เตรียมประแจออกมานะครับ
ยอดผ้ายอด
พี่น้องบางคนอาจจะเฮ็ดงานบริษัทนะครับอาจจะเฮ็ดงานอู่งานโรงงานจังซี่นะครับ อาจจะถือประแจออกมาอาจจะบ่ฮู้ว่าเบอร์ใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งตรงนี้ก็ได้ครับผม
อะไร
ว่าประแจเบอร์ใดที่ว่าต้องถือออกมานะครับ
เซฟให้เรียบร้อย
เบอร์10ครับนี่เบอร์10
นี่ครับผมพี่น้องถือประแจเบอร์10ออกมาได้เลยครับผม
ว่า ตามเครื่อง ตอนนี้มันก็เต็มอยู่แล้ว
ผมใส่จังซี่ก็เฮาก็ถอดเลย
แล้วมีเอา
ครับผม
ครับจังซี่ก็เฮาก็ถอดเลย
โอ้ยวาวเปิดดี
ปึ๊บ
ครับ
กว่าอยู่
หมุนมือออกมาเฮ็ด
บ่แค่นั้น
สาธิตให้เบิ่งเด้อครับ
ต้องให้ฮ้อนจนระบบเดินได้
ถ้ามันมีปลั๊กอยู่นี่ก็ถอดออกปลั๊กออก
บ่พอก็เติม
ค่อยไป
นี่ออก
ครับ
บ่พอ
ต่อไป
ค่อยไป
ก็เติม
ก็ยก
จนน้ำแห้ง
น้ำเปล่าเข้าไป
ตัวนี้ขึ้นได้เลยครับนี่เขาคือ
ทันแล้วกับน้ำคด
เขาเรียกอย่างเนี่ยคอย เขาเรียกอะไรเนี่ยคอย
เขาเรียกอะไรครับ
คอยหัวเทียน
หัวเทียนเนี่ยดึงสามารถดึงขึ้นมาได้เลยครับเนี่ยจังซี่
ครับผม
ดึงขึ้นมาเลย
ครับดึงคอยหัวเทียนขึ้นมาเลย
ดึงคอยหัวเทียนขึ้นมาปุ๊บ
ครับปึ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนะ จะตามด้วย นี่ครับเฮามีตัวถอดหัวเทียนเฮานี่มีขายตามร้านอะไรทั่วไปครับ
ครับ
มาสวมเข้าไปได้เลยครับ
โตโมซาเฮ็ดมาให้เด้โอเลไป
นี่นะครับ
แต่ส่งบ่คืนไปเลย
ไม่เนี่ย
หมุนได้เลยครับ
อ่ะ
ที่ขัน
สิ
โอ้โห ตัวนั้นยังสวยเลย
โอ้ตัวนั้นโอ้โห
โอเลเนาะ
มันไม่เอากลับมา ขานี่ไม่กล้าเอามาเว้ย
พี่ทำไมต้องเปลี่ยนของใหม่มันจำเป็นแค่ไหนหรือยังไง
อายุของหัวเทียนก็มีครับแสนกิโลมั้งถ้าจำบ่ผิดน่าจะแม่นนะครับ
อายุการใช้งาน
หัวเทียนแสนกิโลครับ
ครับอายุการใช้งาน
หรือ8 60,000 80,000บ่8 ถึงแสนบ่หรือจังใดบ่ค่อยแน่ใจอันนี้เพิ่น พอดีเพิ่นมาเซ็ตออกใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอายุการใช้งานครับ
ครับผม
รั่ว
เราสามารถหาความรู้ได้ว่าแม่นหยังครับ อายุการใช้งานของหัวเทียน
รั่วแล้วพุ่งนะพี่
ครับผมนี่
แต่นี่เพิ่นเลือกใช้ของแท้เลยก็สิน่าสิถึงหลักแสน
รั่วจนไม่ออกไปไหน
รั่วจะไม่ไปไหนอะ
กิโลอะ
ครับ
น้ำจะกระจาย
ประมาณนั้น
ครับผม
เพิ่นเลือกใส่ของดีแน่จังหน่อยครับ
จะไม่ให้พี่เปลี่ยนยังไงโก้
ครับผม
ใช่ไหมป๋า
มันมีหลายเกรดครับหัวเทียนก็ดี
จะไม่ให้ผมเปลี่ยนได้ยังไงดูดิ
เลือกเอาครับ
เกาะเต้าอะโก้
ครับ
ไม่ได้ขนาดนั้นหมายความว่ามันไม่ดังขนาดนั้นหรอก
นี่เด้อวิธีเอาออกพี่น้องหลังจากคลายเกียร์สุดแล้วก็เฮาก็เอาค้อยนี่ล่ะเสียบ
ไม่ได้ล้าง มันไม่ได้ล้างเลย ครับดูดิเนี่ยดูดิ
แล้วเฮาก็สิได้หัวเทียนขึ้นมาครับนี่เห็นปะนี่
นะครับนะครับดึงออกมาเลย
มันเป็นเทคนิคอันนี้ประมาณนี้เอาค้อยเอาตัวค้อยนี่ล่ะครับ
เอามาปิดเอาน้ำอีกต่างหาก
ไม่ให้เปลี่ยนได้ยังไงอะน้องเอ้ย
เวลาล้างกับน้ำฉีดฉีดเข้าไป
เออ
ล้างฝุ่นล้างอย่างมันออก
ดูดิ ดังมากร้อนเครื่องยังร้อนอยู่
8 ปีอะป๋า
โอ้แต่เราเอามาจากเขาเหรอเนาะ
ครับ8 ปีแล้วเขา
คนเรา
เวลาใส่ผมก็สิส่งลงแบบนี้
มากว่าจะได้ขายให้เรา
ดูได้เป็นคราบเลย
ครับเพราะมัน
นี่ครับเดี๋ยว
แสดงว่า
สูง
ขอเบิ่งกันครับหัวเทียนนี่
เป็น เครื่องแบบนี้
ของแท้มันบ่ครับ
ตัวนี้ของแท้ของ Mazda2 เขาครับ
ข องแท้เขาเลยนะครับ
แล้วกว่าเขาจะได้ขาย
ฮอนด้ากับโตโยต้านะพี่นะ
นะครับ
เอาหัวลงเลยครับนี่ไม่มีอย่างครับ
นะครับบ่มีหยังเลยครับผม
ย้อนลงไปเลย ย้อนลงไปจังใดก็ตรงครับ
มา
หัวเทียนนี่เป็นหัวเทียนแบบเข็มหรือแบบจังใดครับผม
แต่ว่าเครื่องเขาก็ดีอยู่ฮอนด้า
แบบเข็มแบบเข็มเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ยากหรอก
อ๋อหัวเทียนนี่เป็นหัวเทียนแบบ
ล่างอะไรมั้ง
เนี่ยผมเปลี่ยนให้ผมให้ป๋า
เข็มนะครับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
มันเป็นแบบเข็มครับของแท้เขาเพิ่นว่า
ขับไปแค่ยังแทน
เข็มว่าซั่น
โอ้ไม่รู้แล้วนี่ไม่รู้มันแตกอะไรนะ
มันก็เลย ใส่ของแท้
เฮ็ดไม่ได้แล้วพี่
ลองเบิ่ง
โอ้ยหมดแล้ว
หมุนแค่ตึงมือครับลักษณะหมุนก็ดี
หมดแล้ว สบายใจ
ตึงมือเฮาครับ
แล้วเหลือก็อย่างอื่นก็เล็กๆน้อยๆไป
โอ้พวกนั้นไม่ใช่ปัญหา
กี้ไปขึ้นภูทับเบิกเลยเลยเนี่ย
ไปเลยครับแต่อย่าไปทุบท้องเขาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวไปตุ้ยท้องเขาไม่ได้นะ
เราทุบท้องเขา
เลิกตุ้ยแล้วป๋าเพราะว่า
ทำอะไรเขาไม่ทำกัน
เลิกใช้กำลังแล้วทุกวันนี้
กำลังไม่มีอะสิ
จังใดก็ตรงครับพี่น้องย้อนลงไปเลย
โอ้ยบอกให้หัวรอไหลด้วยเว้ย
โอ้ยไปตุยท้องเขาอ่ะ
ตรงบ่มีปีนเกลียวมันบ่ครับ
บ่มีครับยาก
ครับยากยากครับ
บ่เป็นไปได้ยากครับเพราะว่า
ไม่ใช่กำลัง ไม่ใช่หมดกำลัง
วัดเราไม่ใช่วัด
มัน เป็นบล็อกของมันหรือว่า
ครับ
ธรรมด
จั่งใดครับ
เพิ่นมีเบ้าของเพิ่นแม่นเลยยืนยันครับ
า
อ๋อครับ
ซึ่งอุปกรณ์ถอดเนี่ยเราก็ซื้อตามร้านอะไรก็มีเยอะแยะครับ
นั่นเองเราเปิดเดี๋ยว
ครับ
เทคนิคเด้อเนี่ยคอยนี่อย่าถอดออกเทื่อเดียวเด้อครับ
เปิด มันต้องเอาหยังมางัด
ครับ
เดี๋ยวผมไปเฮ็ดงานแล้วผมพอแล้ว
หัวไผหัวมัน
ครับผม
แก้วเลย
ยืนยันว่ามักหัวไผหัวมันครับ
ไปแล้วเหรอพี่เถอะ
บ่ายสองกว่าแล้วเด้เนี่ย
ขอสำคัญ
เสียดายเนาะ
ประมาณนั้น ของไผของมันครับ
พี่น้องก็ ระวังเอาเด้อครับพี่น้อง
ดึงออกเทื่อละหัวครับเทคนิคเปลี่ยนง่ายๆ
ครับง่ายๆเลยครับพี่น้องอย่า
เอาเลยเอาเลย
ถอดออกเที่ยเดียวครับที่สร้างเพิ่นกำลัง
เอาเลยเอาเลย
แก้ว
สื่อสารอยู่นี่ครับ
เอาเลยครับเดี๋ยว
คือว่าเปลี่ยนทีละหัวนะครับ
งาน
หมายถึงว่าถอดเทื่อระยะอันนั้นครับ
แม่นบ่ครับ
โอ้ยเป็นหัวหน้าเขาไปข้าวเหนียวไร
ก็ประกอบให้มันแล้วแล้วก็ ค่อย
โอ้ไปกัน
อันนั้นมันจะบ่ได้หลงครับ
ไปพัก 2 ชั่วโมงป๋า
ถอดออกมากองไว้เดี๋ยว
เห็นไหม
อีก6 ชั่วโมงนอน
อ่ะตัวนี้มันปนกันบ่ได้แม่นบ่ครับคอยนี่
บ่ได้
ไม่อยากเปิดเผยให้ป๋าฟัง
อ๋อ
มันสลับกันบ่ได้ว่าซั่น
โอ้เหรอ
ว่า
ไป
เลยว่าเป็น
บาปไหลเถอะเว้ย
ไปแบบนั้น
เทคนิค
ว่าบาปไหลเถอะเว้ย
โอ้พี่น้อง
แล้วก็แค่นี้เองครับ
เรียกหัวหน้าผมนั่นแหละหัวหน้าผม
การเปลี่ยนหัวเทียนนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ครับพี่น้องต้องระวังแหน่เด้อครับ
จริงเหรอ อ๋ออยู่ด้วย กัน
นี่เป็นเทคนิคครับเป็นเทคนิค
ครับครับ
อยู่ด้วยกันหัวหน้าผม
ซึ่งตัวนี้ได้ถอดออกแล้ว
ดีแล้วอยู่ด้วยกันน่ะดีแล้วครับ แล้ว
เขาสั่งอะไรผม
ตรงนี้ก็ถอดไปแล้วเพื่อ
ไม่ใช่
ก็ต้องเชื่อเขานะ
เป็นการบ่เสียเวลานะครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
การบ่เสียเวลาก็ย่อนลงไปเลยครับ
ย้อนลงไปเลยครับ
ก็เพื่อให้ บริษัทไปได้ดีนั่นแหละ
ยอดแล้วองค์กรอยู่ได้เราอยู่ได
องค์กรอ้ยู่ได้เราอยู่ได้
นี่อย่างครับ มันจะตึงมือเอง หลังจากเพิ่นสุด ไปเลย
ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจนะครับกับ Mazda 2 การเปลี่ยนหัวเทียนบ่ถ้าบ่มั่นใจก็ วางคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้อง
อ่า
พี่น้องสามารถมาเปลี่ยนที่นี่ได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเขตมีนบุรีหนองจอก
มีหยังกัน
ร่มเกล้า ลาดกระบังนะครับพี่น้องครับ วางได้ครับผมวางคอมเมนต์ได้สามารถเฮ็ดให้ได้ครับ เปลี่ยนหัวเทียน
มินบุรีร่มเกล้าลาดกระบังหนองจอก มาที่เครือวัน3ได้เลยครับ
ครับ ครับผม
ย่า
มา
ขอบ
ดีแน่นอน
เบอร์โทรด้วยเบอร์โทร
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวว่าอีกทีครับ
มาตามหา
ครับ
ช่างยาวกับช่างโอเล่ได้เลยครับ
ครับคลิปเลยตามคลิปเลย
หมู่บ้านเครือวัน3ซอย10ครับ
ครับผมโอ้นี่ครับ
หน้าบ้านจะเจอคำว่า ผัดไทยกุ้งสดใช่ไหมโอเล่
ครับผมตู้น้ำแร่ครับ
ตู้น้ำแร่ตู้น้ำแร่
มีสถานที่ตั้งชัดเจนครับ
มีทั้ง
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวจะไปแล้ว
แล้วที่ไปไหนโอ้
สถานที่สังเกตง่ายๆครับ จะมีผัดไทยกุ้งสด
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็ ตู้น้ำแร่
อะไรเฮ้ย
เออโอเคเสร็จแล้ว
กรอบแล้วนะ
เครือวัน 3ซอย 10 นะครับ
ก็เสร็จแล้วสิเดี๋ยวผมจัดการเอง
นี่เดี๋ยวเราเปิดดิ
เครือวัน3ซอย10
โอ้หนามา2 วันจำได้เฉย
สุดยอดเลยครับป๋
อ่า
าเนี่ยเอา
แต่ว่าเสียงจะเพราะไม่เพราะก็อีกแบบหนึ่ง
ครับผมป๋าเอารถมาบริการพร้อม
อ่า
ครับ
ครับผม
แนะนำพร้อม
อ่าครับผม
โอ้ยซึ่งขอบคุณหลายๆครับป๋า
ขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
จริงๆแล้วไม่ต้อง
พี่ชอบโพดพี่ชอบโพด
ดีครับครับ
ครับผมครับผมจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ครับ
ป๋าดีครับอีก
ถูก ตอนเล่นนะ ตอนเล่นป่านะ ตุ้ยท้องเลยจะไปเนี่ย
มีของอะไรเลยวะ
ครับผม
นี่เสร็จแล้วครับพี่น้องครับผมนี่คือ
ครับผม
อ้าว
วิธีเปลี่ยนหัวเทียน ของ Mazda 2 นะครับพี่น้อง ก็
อะไร
ว้าว
มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง
ช่วงล่าง
นี่แค่นี้แหละครับจบ
นะครับประกอบเขาแล้วครับผม
จะเหลือแต่ ตักสู
พี่น้องครับถ้าพี่น้องถูกใจ
บ่ ผมพูดถึงช่วงล่างนะ
คลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง
ที่ดาวที่ 9,000
พัน
ขอแชร์กำลังใจจากพี่น้องนะครับกดติดตามให้แน่ครับผม
ไปเฮ็ดตรงไป อยู่เกินกับรถ
อืม
ช่วง
แบบนี้
ฝาก
ล่างเจ้าเฮ็ดอะไร 2,000
พี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับ
แตกต่างจากเขา
มี ติดถามได้บ่เพิ่นถามได้บ่ปุ๊
พี่น้องวางคอมเมนต์ใต้คลิป
มันบ่เชื่อ
เลยครับผมพี่น้องจะถามอีหยังก็วางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม
เดี๋ยวของแกมาพร้อม
โต
เดี๋ยวจะม
โบราณบ่เชื่อไปง่ายหรอก
ี ทีมงานสร้างเพิ่นตอบให้คือเก่าแหละครับพี่
เชื่อมั่นตัวเอง
เติมตัวหนึ่งนะ
น้องครับ เดี๋ยวทีมงานสร้างเพิ่นจะมาตอบให้เนาะครับเนาะ
แนะนำได้คำนี้แหละ
เขาก็ได้แนะนำมาบอกมันว่าเป็นไอ้ดาเวทเลย
พี่น้องซื้อรถมาแล้วก็อยากให้พี่น้องได้ใช้รถ
แต่จะให้มันเชื่อ 100% บ่เชื่อ
อยู่ด้านหลังหน่อย
ดีๆเนียนๆเนาะครับผม
ที่แรกเจ้าสิบ่เชื่อผม
บ่อยากให้
ทีแรกเขา
พี่น้องใช้รถห้าง
แม่นเขาบ่เชื่อคือกัน
บ่อยากให้พี่น้องใช้รถมีปัญหา
เพราะว่าเรามา โอเคเลย
นะครับ
เรามาเบิ่งมันเป็นไง
ยังขั้นนี้ก็
โอเคเลยแหละ
แก่ก่อนมีปัญหาครับก็
อะไรเจ้ากับสี่
อะไรเขาไปซื้อเองเขาหู้
ซื้อรถมือสองมาครับประมาณนั้น
รายรับรายจ่ายเอาพร้อมแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เขาหู้แล้วว่ารายจ่าย
ก็เลย
การข้างใน
เจ็ดราคาพี่น้อง
เพิ่นก็เอามาดูแลครับ
ผมบ่ฮักเจ้าผมบ่แนะนำมาดอก จะไปเข้าศูนย์เลยผมจะว่า
ครับ